ตำรวจอุดรธานีประกาศตามล่าตัวไอ้แบงค์เลย แบงค์นี่คือไปก่อเหตุ เอามีดแทงตาอายุ แปดสิบแปด นะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอคุณตาเสียชีวิตเนี่ยหลบหนีไป นาทีที่ตำรวจสามารถตะครุบตัวรวบตัวแบงค์ได้ เขาบอกว่ายังไงคุณผู้ชมไปฟังกันชัดๆค่ะ
เรียบร้อย
นั่งดี
เหยียดขามา แบงค์มึงฆ่าตาทำไมแบงค์
อะไรครับ
มึงฆ่าตาทำไม
เพิ่นนั่นจังไหนล่ะมันมีปัญหามาด่วนมา
เออตาทำอะไรผิด
อะไรครับ
ตาทำอะไรผิด
เอาแล้วผมผิดยังครับ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ว่ามึงผิด
คันผมผมถามว่าผมผมก็บ่ได้ผิดเนี่ย
เอามีดฟันตามีดอยู่ไหน
เอ้า แล้วผมทำผิดอะไรอะครับแบงค์แบงค์ฆ่าคนตาย แบงค์ฆ่าคนตายกระหน่ำแทงตาอายุ แปดสิบแปด เนี่ยตำรวจคุมตัวได้เนี่ยก็ถามเขาเขาบอกว่าอืมฆ่าตาทำไม ตาทำอะไรผิดถึงฆ่าตอบหน้าตาเฉย
และนี่จะบอกว่าเป็นตาที่เป็นใส่เลือดกันด้วยนะเดี๋ยวจะเท้าความให้หน่อยเผื่อคุณผู้ชมเพิ่งโผล่เข้ามาตรงนี้พอดี คือตาเนี่ยเป็นพี่ชายของยายแท้ๆเลยนะ
ค่ะ
เออก็อยู่วงศาคณาญาติเดียวกันเนี่ยแล้วจำได้ไหมแบงค์คนเดิมที่บอกว่าเคยฆ่าหมาฆ่าแมวต่อต่อหน้าที่บอกว่าทำไปเหมือนไม่สะทกสะท้าน
เออบอกว่าเป็นการส่งดวงวิญญาณหมาแมวขึ้นสู่สวรรค์เพราะบนโลกมนุษย์มีแต่ความทุกข์
บ้านเอื่อมละอากันหมดอ่ะสุดท้ายก็ไปแทงตาตายแล้วพอไปถามว่าทำตาทำไมบอกมีปัญหากันมานานแล้วแล้วบอกแล้วตาทำอะไรผิดแบงค์ตอบยังไง
แล้วผมทำอะไรผิดอะครับ แล้วผมผิดอะไรอะครับต้องบอกโอ้โหต้องขอบคุณตำรวจนะคะที่รวบตัวในแบงค์ได้นะเพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยมีเบาะแสจากชาวบ้านเห็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาคล้ายกับในแบงค์นี่แหละอยู่แถวโรงเรียนสามพร้าววิทยาคือตัวเขาเนี่ยเคยเรียนที่นี่ตำรวจก็ค้นหานะทั้งบริเวณผักพื้นแล้วก็เอาโดรนบินด้วยมุมสูงก็ดูแต่หาตัวไม่เจอแล้วก็ได้เบาะแสบอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งคล้ายในแบงค์ไปอยู่หลังโรงเรียนบ้านดอนหาดดงเหล่าห่างจากบ้านตาพลที่ในแบงค์เนี่ยใช้มีดกระหน่ำฟันแล้วก็แทงเนี่ยห่างจากบ้านตาพลไปประมาณสามกิโลเมตรสุดท้ายตำรวจไปควบคุมตัวได้นะคะที่ป่าหลังโรงเรียนบ้านหาดดงเหล่านี่แหละถามแรกๆก็ไม่ยอมรับว่าทำอะไรผิดนะพอเค้นถามหนักเข้าเขาก็รับว่าเขาเป็นคนฆ่าตาบอกว่าตาพลเนี่ยจริงๆไม่ใช่คู่ขัดแย้งนะวันนั้นตัวเขาตั้งใจจะมาคุยกับนายปายปายเป็นหลานแท้ๆของตาพลจะคุยเรื่องเงินเดิมพันเล่นเกมชกมวยกันไว้เดิมพันกันว่าใครแพ้เกมต้องแลกด้วยชีวิตแต่ระหว่างนั้นตัวเขากับนายปายทะเลาะกันตาพลมาห้ามก็เลยโดนแทงค่ะ
มีเรื่องอะไรกับไอ้ปาย
ตีมวยครับ
ตีมวยเรื่องอะไรกัน
ตีมวยเรื่องเอาชีวิตกันนี่แหละแต่ว่าแกแพ้แกไม่จ่าย
เดิมพันชีวิตยังไงเดิมพันชีวิตยังไง
มีว่าถ้าตีแพ้แล้วข้อสุดท้ายนี่แกต้องตาย
ใครตาย
คนที่ไป
แล้วตะพลมาเกี่ยวอะไรอ่ะทำไมถึงไปฟันตะพล
ก็แกเป็นคนดูแลครับ
ใครจะไปเล่นเอาจริงๆ ก็วันนั้นไปคุยกับคนชื่อปายอ่ะแต่จริงไม่จริงไม่รู้นะเขายังบอกเลยว่า ผมไม่ได้เล่นไม่ได้พนันด้วยเออไม่รู้นะพูดจริงไม่จริงไม่รู้แต่ถ้าเดิมพันด้วยชีวิตอ่ะเป็นเราจะเล่นไหม
นั่นน่ะสิ
ถ้าเกิดคนแพ้ต้องตายอ่ะจะเล่นไหม
แล้วเนี่ยน่าตกใจว่าแต่ละจุดนะที่ชาวบ้านไปเห็นเบาะแสนะว่าเจอตรงนั้นตรงนี้โรงเรียน เดี๋ยวก็เจอแถวโรงเรียนนั้นแล้วเนี่ยไปตะครุบตัวได้ป่าหลังโรงเรียนนะคะต้องบอกว่าดีมากที่รวบตัวได้เพราะในแบงค์คุณผู้ชมถามเขาบอกว่าเสพยามาไหมเขาบอกวันก่อเหตุไม่ได้เสพแต่ก่อนหน้านั้นน่ะเสพเสพยาบ้าไปเมื่อวานสุดท้ายตำรวจก็คุมตัวไปคุณผู้ชมคะไปทำแผนนะไปชี้จุดต่างๆพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันพลผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานีบอกว่าตัวในแบงค์เนี่ยมีประวัติถูกดำเนินคดีคดียาเสพติดทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวเพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นานค่ะแล้วก็ก่อเหตุซ้ำแล้วครั้งนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็แน่นอนล่ะต้องกลับเข้าไปรับโทษในเรือนจำอีกรอบหนึ่งค่ะ
คนแถวนั้นคงสบายใจขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ญาติออกมาบอกว่าถ้าจับไม่ได้อะนอนไม่หลับนะ
ก็เป็นภัยสังคมอ่ะ
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายอะตอนนี้ตำรวจได้ตัวแล้วนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ